ก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จะพามาดูใบมีดตัดหญ้านะครับ เกี่ยวกับใบมีดตัดหญ้านะครับ คือกำลังจะออกไปตัดหญ้านี่แหละนะครับ แล้วก็มาเช็คใบ เช็คใบ คือจะไปลับคมเขานั่นแหละ ก็ปกติผมก็จะเช็คตลอดนะครับ ถ้ามันมีรอยตำหนิปุ๊บเนี่ย ผมก็จะเลิกใช้เลย ปกติแล้วใบมีดตัดหญ้าของผมนะครับ ผมใช้อยู่ใบสองแบบนะครับ ใบหนา อ่า ใบหนาตัวนี้ ตัวนี้น่าจะยาวสักสิบหกนะครับ ก็ใช้ตัดพวกต้นสาบเสือต้นหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับ ต้นกระถินเล็กๆ รุ่นหัวแม่มือได้นะครับพวกนี้ ส่วนใบบางนี่จะใช้ใบบางนี่มันจะผิวกว่านะครับ ก็จะใช้ตัดพวกหญ้าคาหญ้าขนเนาะ แต่ว่าใบยี่ห้อนี้นะครับ ใบบางของยี่ห้อนี้มันรู้สึกว่าไม่ผ่าน มันถูกหินถูกไม้หน่อยมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ งอคดคดงอ แต่ผมเคยใช้อีกยี่ห้อหนึ่งอะแต่ว่ามันมันขาดตลาดดีมากเลย แต่ผมไม่บอกชื่อยี่ห้อนะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าโฆษณาให้เขาเนาะใบแข็งนี่เป็นยี่ห้อที่ผมใช้ประจำนี่ก็โอเค ถูกหินถูกอะไรก็ไม่ค่อยมีปัญหา ใบบางเหมือนกันที่เคยใช้นะครับ แต่ที่พาจะพามาดูวันนี้นะครับ ก็คือว่าถ้ามันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ควรจะซื้อใบใหม่มาเลย เนี่ย อย่างอย่างผมเนี่ย ก็ไปถอยใบใหม่มาเลย ก็ยี่ห้อนี้ก็ยังไม่เคยใช้ คือยี่ห้อที่เคยใช้มันไม่มีนั่นแหละ ก็ไปซื้อมาจะเป็นใบสั้นหน่อยนะครับ ใบสิบสี่นิ้วเนาะ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ซูมดูใกล้ๆนะครับ อ่า อยู่ในรอบๆวงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะนี่ให้ดู ตัวนี้นะครับเนี่ยรอบๆวงตัวนี้นะครับ เขาเกิดการเสียดสีบ่อย ตัวนี้นะครับ ทั้งสองแผ่นเป็นเหมือนกันเลย เราจะมาดูนะครับว่าถ้าเป็นแบบนี้นี่หยุดใช้เลยนะครับ อันตรายมาก อ่า เดี๋ยวผมจะซูมดูใกล้ๆยังไงดี เดี๋ยวให้มันโฟกัสก่อนนะครับ อ่า เห็น เห็นไหมครับ วงด้านใน เดี๋ยวผมชี้นิดนึงนะครับ อ่า มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ รอบๆนี้นะครับ จะเป็นรอยแตกร้าวนะครับ รอยร้าวของเหล็กเลย เห็นนะครับ อ่า เป็นร่องเลยนะครับ รอยร้าวของเขา อ่า พอเราดัดอย่างนี้ขึ้นยิ่งจะชัดนะครับ ว่าเหล็กเขาปริออกเลยนะครับ เนี่ย เห็นรอยปริเลยนะครับ นี่รอบวงเลยนะครับ โอ้ นี่อันตรายมากเลยเนี่ยเนี่ย ถ้าผมตัดต่อไปอีกสักสี่ห้าครั้งหรือว่า <laughs> ไปชนหินแรงๆสักครั้งสองครั้งหรือชนขอนไม้แรงๆเนี่ยอันตรายมาก แผ่นนี้ก็เหมือนกันนะครับ เอ่อ แผ่นนี้แผ่นใบบาง เดี๋ยวผมดูก่อน อ่า นี่ก็ร้าวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน อ่ะ ดูนะครับ อ่า นี่ใบบางนะครับ อีกใบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอให้กล้องโฟกัสก่อนนะครับ อ่า เนี่ย ด้าน ด้านในนะครับ เนี่ย รอยมันร้าวรอบเป็นวงเลย อ่ะ เดี๋ยวดัดขึ้นอย่างนี้เขายิ่งจะเห็นชัดนะครับ นี่นะครับ อยู่ขอบๆนี่นะครับ รอยร้าวเขา ผมเคยมีประสบการณ์นะครับ ตัดหญ้าไปเนี่ย ด้วยความว่าไม่ได้ดูนะครับ ตัวนี้แหละ พอมันเริ่มร้าวอยู่ด้านในนี่นะครับ แล้วผมตัดไปชนกิ่งไม้นะครับ ตอนนั้นกิ่งลำไยที่ผมตัดไว้เป็นฟืนนะครับ เป็นไม้ฟืนกองไว้ ชนกิ่งลำไยแค่กิ่งเท่าแขนนะครับ ใบฉีกออกตรงนี้เลยนะครับ ใบฉีกออกตรงนี้นะครับ ตรงที่มันนี่แหละ ตรงที่มันร้าวนี่แหละ ฉีกออกตรงนี้นะครับ คือใบครึ่งหนึ่งยังติดอยู่กับเครื่องตัดหญ้า อีกส่วนหนึ่งไม่ไม่รู้ว่ามันปลิวหายไปไหนนะครับ โอ้โห คือสยองมากเลย ดีนะครับที่มันไม่โดนแข้งโดนขาตัวเองอะเนาะ อ่ะ ถ้าใครใช้เครื่องตัดหญ้าเป็นประจำเหมือนผมนะครับ เพราะว่าผมก็ตัดหญ้าในสวนนะครับ ตัดหญ้าในสวนป่าประจำแทบทุกวันนะครับ ก็ควรจะเช็คดูใบตัดหญ้าดีๆนะครับ ใบมีดตัดหญ้าเนี่ย หากมีตำหนิแบบที่ผมว่านะครับ มีร่องรอยการร้าว รอบๆนี้นี่ควรเลยนะครับ ควรจะเปลี่ยนใหม่ อย่า อย่า อย่าฝืนใช้ต่อไปนะครับ อันตรายมาก ไม่คุ้มค่านะครับ เผื่อพลาดมาเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ มา <laughs> มาเล่าให้ฟังว่านี่แหละ อันตรายมาก อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะเข้าสวนไปทำงานแล้วนะครับทีนี้